ได้ยังได้ยัง ได้นะ หัวข้อของเราได้ยังหัวข้อ นี่ แป๊บเดียวแป๊บเดียวเรากำลังหัวข้ออยู่นะครับ ครูต้องการลักษณะทางกายภาพพวกนี้แหละนะของแต่ละทวีปส่งนะอันดับแรก แผนที่ส่ง จะดูว่าลักษณะของทวีป ออสนะครับในน้อยนี่จะเป็นหัวข้อที่เราหา นะครับจะได้คิดเรื่องใหม่ไม่มันช้านะช้านะครับ
ทวี
อย่าไปทำเพื่อนดูกลุ่มของทวีปยุโรปนี้ไปสามารถเอาวิชาหลายๆวิชามาใส่ร่วมกันได้นะอย่างเช่นเราเอาความคิดของวิชาศิลปะ มาการจัดวางแนวต่างๆหรือ กลุ่มนี้เป็นไงครับลักษณะภูมิอากาศ
เป็นคนสวยค่ะ
เป็นคนสวยอ่ะเอานึกว่าเป็นงาน
คนหล่อค่ะ
มีอันไหนหัวข้อไหนที่ไม่เข้าใจปรึกษาเพื่อน นะครับเราพยายามปรึกษาเพื่อนหรือว่าปรึกษา เพื่อนต่างกลุ่มก็ได้นะเพื่อนต่างกลุ่มก็ได้ อันไหนที่เจอปัญหาหรือว่าคิดไม่ออกถามเพื่อนก็ไม่ได้มาถามครูได้ครับมาถามถึงไหนแล้วอ๋อมันเนี่ยร้อน โอเค ทวีปเขาสวยมากเลย ใครทำอ่ะ ช่วยๆกันทำนะ นะครับกลุ่มผู้ชายวันนี้ครับวินเทจมากเลยครับคนนี้นะครับแน่นอนครับแน่นอนโซล่าครับโซล่า อ๋อดูนะครับลักษณะของทวีป ยุโรปนะครับยุโรปเดี๋ยวเราค่อยตกแต่งสีก็ได้นะครับนี่คือสมาชิกในกลุ่มครับ มีซาฟีอิน มีไอวุฒ มีเดมินแล้วก็มี ท่านประธานโซล่า เราทำงานเป็นกลุ่มเราก็ต้อง ช่วยเหลือกันนะครับต้องมีจิตอาสาตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเขียนหรือว่าช่วยให้ เด็กม.1 ปีนี้นะครับมีความคิดที่เยี่ยมครับ แอฟริกาครับแอฟริกา กลุ่มนี้แอฟริกานะอเมริกาเหนือครับ